พุทโธมันเจ็บแอวมันกล้ามันจุเนี่ยนะมันเจ็บแอวเจ้าแรงเจ้าแรงแล้วก็แถมย่างกากน้ำตาลก็ซ่อหายาก ก็เลยเปลี่ยนเบนเข็มมาตังพอดอพอดอก็คือพัฒนาที่ดินนี้เปิ้น เอาพอดอหนึ่งพอดอสองพอดอสามถึงพอดอแปดพอดอเก้าเอามาฮื้อ ไว้เอ๊ะเฮาก็มาปิ้งตัวนี้ถ้าจะดีเขาหาพอดอพอดอหนึ่งพอดอสองเอามูนั้นว่าเตื้อเอาที่มันใกล้ตัวก่อนก็เลยไปขอเกษตรเกษตรเพื่อก็ฮื้อมาก็มาแปลงเป็นวงเป็นวงอีแล้วก็เอาอัน ขี้งัวเข้ามาอ้อยคือตอนแรกเขาก็ ทางเทศบาลเพิ่นก็ย้ำนักย้ำหนาละจะว่าคือเผา เขาก็เอ๊ะขี้เยื่อก็มันนักกันแย่งได้ดีก็เลยมาล้อมคอกเอามันขังหั่น เอาใบไม้ขังหั่นแล้วก็เอาขี้งัวเข้าอ้อยพอดอใส่มักคำตี้อ่ะคือมันกินนี่เนอะเนี่ยแต่ละต้นมันได้กินหมดไขว้กันหน้ากัน ทีนี้ เอ๊ะพอดอนี่ก็ที่ถ้าพัฒนาที่ดินงบปีหนึ่งเป็นหลายหลายหลายแสนหลายล้าน ไอ้นี่ค่ะว่าถ้าเปิ้นบ่ทำงบตัวนี้มีแล้วจะได้หาเนี่ยก็พอดีต่างเทศบาลเปิ้นก็มาโอ้ว่า เชื้อราขาวเอ๊ะเชื้อราขาวมันอยู่ที่ไหนเปิ้นก็ปาไปอบรมวันนั้นไผ่อ่ะเอกเนี่ยก็ แม่ก็ไปธุระอื่นเนาะไปที่เทศบาลแม่ไปเนาะไปไหนไปอบรมไปก็ไปค่ะอบรมอย่างกับว่าคำว่าอบรมนี่โหมเพราะว่าตัวเก่าเนี่ย ได้เรียนน้อยก็อยากจะมีความรู้ตังเกี่ยวกับ หนังสือก็สื่อทุกอย่างอ่ะถ้าเปิ้นเอามาคือนะโอ้ยยินดีหนังสือที่อ่านไขว้กูตัวไปเก็บมันอย่างดี แต่ทีนี้ ก็พอดอไปอบรมที่อาจารย์พงพันธ์ก็ไปเกิดปิ๊งเชื้อราขาวนี่ขึ้นมาว่าเอ๊ะก็มาจวนกันพัชรินพัชรินประธานหมู่หนึ่งเนาะแล้วก็ไอ้อนันต์ไอ้อนันต์นี่ก็หัวใจ ก็ลองเอามาทำพอแล้วเนี่ยมาคิดถึงว่า <coughs> ชีวิตคนเฮานี่นะ ถ้าเฮามกมุ่นกับสารเคมีชีวิตเราจะสั้น อย่างที่ท่านปลัดว่าที่ว่า ไปเจาะเลือด ถ้าเป็นสีเขียวปึ๊ดน่ะมาโหยอยู่ดึงๆม่วนละ ถ้าสีเหลืองก็ยังแควนหน่อยถ้าสีเขียวอ่อนก็ยังเสี่ยงเริ่มเพิ่มความเสี่ยงถ้าสีเขียวนะโอ้บ่วันใดวันหนึ่งต้องล้มละแล้วเฮาก็อยากจะมีชีวิตที่ดีเพราะบ่อยากใช้สารเคมีก็เลยได้เชื้อราขาวเนี่ยมันดีกว่าพอดอหนึ่งมันดีกว่า อี เอ็ม พ่ออย่าใดเพราะว่าหมู่นั้นเราต้องอาศัยเปิ้น ตัวเชื้อราขาวนี่มันอยู่ในบ้านเฮาหมดเชื้อราขาวก็อยู่ในบ้านเฮาพืชสวนก็อยู่ในบ้านเฮาฟอสฟอรัสกาไอ้พวก
ต้นทุนเราต้นทุนเราไหนอันไหนอันไหนถูกไหนแพงกันต้องดูต้นทุนด้วยนะ
ทุกอย่าง อันอันนี้ต้นทุนถูกถูกแล้วก็หาง่าย ต้นทุนก็บ่แพงพัดปากอ่ะอุกว่าห้าซักสองสับคืน ถ้าอุกไว้สองสามคืนแล้วนะไอไอเนื้อมันจะเปื่อย เปื่อยแล้วถึงมาได้เอาออกมา ออกมาแล้วใส่รองเท้าบูทนี่ย่ำเลย เพราะว่ามันคัน มันถูกตัวเขาแล้วมันคัน ย่ำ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 เสร็จถ้าเนื้อมาออกเสี่ยงแล้วนะเขาก็เอาไปใส่ทรายถูถูถูกับเม็ดทรายใส่ถุงมือถูกับทรายเหมือนกันทีนี้เอาไปล้างแล้วก็ผึ่งผึ่งแต่มันเนี่ยดินเนี่ยคือมันคือมันเย็นอยู่เนี่ยบ่ต้องบ่ต้องเอาไปตะไคร้ทีนี้ ไอ้พ่อพ่อเนื้อมันมีแล้วมันตังในมันก็จะเริ่มจะออกละ ออกแล้วมันจะเริ่มแตก พอเริ่มแตกเขาก็คือมันอย่างนี้นะตอนแรกๆแม่มาคิดพอว่า อันดับแรกก็คือสุขภาพนะเจ้า สุขภาพนี่เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเรามีเงิน แบ่งโมงแต่ตำบลเทศบาลตำบลมองเอาก็เอาเบอร์อันของอันนายกคือไปน่ะ ท่านโทรไปเถอะศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกศูนย์แปดหกศูนย์เก้าท่านโทรไปนายก สุวินคำบนเรืองโทรไปเลย แล้วก็หันเสื้อ
ก็เดี๋ยวเขาเอาเขย่าเขย่าเขาจับฉลากเอาอะ
จ้า
<laughs>